ตอนที่อัดคลิปเนี่ยนะครับ ดึกแล้วล่ะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าจะมีคนถามเยอะมากเลยว่า ถ้าเรื่องนี้เนี่ยเกิดกับ พรรคพลังประชารัฐก่อนหน้านี้ แล้วทำไมไม่มีใครโดนแบบมาตรา 84 หรือ 86 เลย ประเด็นของพรรคพลังประชารัฐในเคสของคุณศิระเจนจาคะเนี่ยมันมีความ complicate อยู่ มันมีความแบบ เหลื่อมล้ำกันอยู่ ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่เซ็นนะครับให้คุณศิระเนี่ยไปลงสมัครตอนนั้นที่เป็นสสพรรคพลังประชารัฐกทมเนี่ย คนที่เซ็นคือคุณอุตตมะสาวนายนครับ ตอนนั้นเขามีหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หลังจากนั้นเนี่ยคุณอุตตมะก็ลาออกนะครับ ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรค โดยที่มีการโหวตพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทน แล้วมันมีความคาบเกี่ยว คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยลุงป้อมเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าพรรค แต่ท่านไม่ได้เป็นคนเซ็นให้กับคุณศิระไปลงสมัครสส ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าพรรค ก็คือคุณอุตตมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ละว่ากระบวนการการดำเนินการอะไรต่างๆทางกฎหมายมันจะเป็นยังไง แต่ว่าช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกัน นะครับ มันมีความเหลื่อมกันอะแล้วก็ ด้วยตำแหน่งคนนั้นออกคนนี้ออก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากกต.เขาจะต้องไปดำเนินการอะไรยังไงกับใคร แต่รอบเนี้ย คุณทิมพิธายังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ กรรมการบริหารพรรคก็เพียบเลย แล้วบังเอิญว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดแบบ แดงขึ้นมาก่อน เขาเพิ่งรับรองการเลือกตั้งไปแบบไม่ถึงเดือนเองอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องนี้นะครับก็มีคำตอบเนาะว่าช่วงเคสกรณีของคุณศิระเนี่ย คุณอุตตมะเป็นคนเซ็น แต่ณปัจจุบันเนี่ยลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคที่ไม่ได้เซ็นให้คุณศิระไปลงเลือกตั้งนึกออกไหมครับช่วงเวลามันเป็น time lapse กันก็ตอบประเด็นดังนี้แต่ในเชิงกฎหมายลึกๆเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ